มื้อนี้มาตามแนวทางแม่เพชรงวดที่ผ่านมาคือคักคือแน่แต่แม่
คักอยู่แม่ <chuckles> แม่ก็เฮ็ดตามสูตรแม่หั้นล่ะ
โอ้เลขสูตรบ่ครับ
แต่ แม่น แต่ว่าแม่ก็มาเว้าปู่อยู่ดอกให้มันเข้าให้มันถูกให้คนได้ แม่ก็ฝันดี
โอ้
แม่คิดว่าแม่สิได้หลายอยู่ แต่ว่าแม่บ่ได้ซื้อบัดนี้เลขสามตัวซุมนี้แม่ซื้อแต่เลขฝันเลขสูตรเจ้าของบ่ซื้อ
ตุ
ไหนแม่ยกให้ดูหน่อยครับแม่เดี๋ยว
ยก
เอฟ ซี จะไม่เห็น
อืมโตไฮไลท์เด้อครับห้าสองสองบุ้ย
FC ยังบ่ทันเห็นอยู่ ปาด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 
สามตัวบนตัวนี่
สามตัวตรงเลย
สามตัวบนเลย
ปาด
สามตัวบน
เข้าทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัว
เทิงสองสอง
ทั้งสองห้า
ปาดแม่บ่ธรรมดา
ปาดถั่ว
สะอ่อนนี่แม่เพชรเด้
ตัวนี้
เข้าทุกหมุนตัวนี้
อืม ปีนี้พระท่านหลุดกี่แม่
บ่ บ่ทันได้หลุด ชุดเต็มบ่ทันได้หลุด
ครับ
แต่ว่าจกก็ห่าลางเที่ยก็บ่เข้า
ครับ
จกนะ แต่ว่าคนก็อยากได้แต่น้อยน้อยเนาะแม่ก็จกบ่ค่อยถูก
ครับ
ห่าลางเที่ยก็ถูก
อืม
ห่าลางเที่ยก็ จกเที่ยเดียวก็ถูกโลด แต่ว่าอันนี้แม่คือแม่เฮ็ดชุดเต็มไว้แล้ว แต่ว่ามันสิมีตัดอีกอยู่
ครับ
เพราะว่าแม่มันมีสูตรดับ มันหลายสูตร
อ๋อ
แต่
มีหลาย
งวดว่าง
ว่าแม่เอาชุดเต็มมาก่อน
สูตร
แม่น เพราะว่ามันเฮ็ดฟ้าวนะ ดึก เมื่อคืนนี้ แนว อั่น โอปอก็ว่ามื้ออื่นสิมาหาแม่ก็เลยฟ้าวเฮ็ดให้
จ้ะ
บ่ทันได้ตัดคัก
งวดวันที่สิบหกธันวาคมนี่แม่ก็ได้แล้วแม่นบ่ครับเฮ็ดแล้ว
จ้า เฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้ตัด บ่ทันได้เบิ่งอันนั้นอันนี้ เพราะว่าของแม่นั่นมันหลายสูตร มันหลายสูตร
ครับ
ว่างหั้นแม่เฮ็ดแล้วเรียบร้อยนะ
อันนี้จะเป็นชุดเต็ม
บนน่ะมันเหลือห้าตัวเดียว
บน
อืม
แม่น แต่ว่างวดนี้แม่คร่าวๆไปแล้วมันเหลือสี่
ครับ
งวด
ข้าวเหลือสี่พี่น้อง
รอบเนี้ย
บน บนวิ่งหยังเขาแม่
วิ่ง อั่น สองกับ สองกับแปดบ่ สองกับแปด
อ๋อ
แต่ว่าเลขติดแม่น่ะมันมีสี่ เด่นกว่าหมู่เลยสี่
บนวิ่งสองกับแปด แยกบนแยกล่างเลยตัวนี้
แม่น แต่ว่ามันก็เข้าสับบนสับล่างอยู่แล้ว <chuckles> แม่นมีสองคู่นั่นล่ะ
สามตัวก็มีบ่แม่ มีมีบ่แม่ อ๋อ ครับ
มีสองคู่นั่นล่ะ
ปีนี้มันยังบ่หลุด
แม่น เลขติดแม่คือเลขสูตรเต็มแม่น่ะยังบ่หลุด
ปาด
แต่ว่าเข้าสับบนสับล่างน่ะเข้าเรื่อยอยู่
ครับ
คือ บนลงมาล่าง ล่างขึ้นบนจั่งซี้เข้าเรื่อยอยู่
ครับ สลับกันที่แม่
แม่น ห่าลางเที่ยก็ ห่าลาง ห่าลางเที่ยตัดไปตัดมาก็เหลือตัวเดียวก็มี อั่น
อืม
เราก็เฮ็ดตามสูตรเนาะ ก็ถามอยู่ อั่น ปอก็ถามอยู่
แม่ สูตรเต็มนี่มื้อนี้คือมาปล่อยสูตรเต็ม
แม่นแต่
แต่ว่าสูตรตัดนี่แม่นัดมื้อใดจ้ะ
มื้อก็รออีกจักสองสามมื้อเพราะว่าแม่ก็ต้องเฮ็ดอีกซะก่อนเฮ็ดตัดดับตัดหยังจั่งซี้นะให้มันเหลือน้อยโตลง
จ้า จ้า
ท่านมีตัวเน้นไปครับ ตอนตัวเต็มนี่
แต่ตัวเต็มเนี่ยติ
ครับ
แม่ก็เน้นอันนั้นล่ะเน้นอันเน้นสี่หกเด้อมักสี่หกเพราะว่าหกอยู่ท้ายงวดนี้บนน่ะหกอยู่ท้ายคันสมมุติว่าผู้ใดมักตัวใดจั่งซี้น่ะก็เอาให้มันติดหกไว้
อืม
โอ้ให้ติดหกไว้บน
บนน่ะ แม่นหลักหน่วยเนี่ยคือหกหกกับหนึ่งแต่ว่าแม่มักหก
หกกับหนึ่งแต่แม่ แม่มักหก
แม่นเลขสามตัวบ่แน่เดะงวดนี้ก็ได้
โอ้บ่แน่
สองคู่เนี่ยบ่แน่เดะน่ะ
อาจจะมาบ่แม่
สามตัวบ่แน่
แม่น อาจจะมา
สามตัวนี่สามตัวนี่เขาจังหวัดมาแล้วครับแม่
โอ้ยปีนี้บ่แม่นเข้าสี่เที่ยแล้วติสามตัวน่ะ
โอ้ยสี่เทียแล้ว
เข้าสี่เที่ยแล้วสี่เที่ยเมื่อวานนี่ล่ะ
ครับ เลขติดนี่ยังบ่หลุด
แต่สามตัวนี่ปีนี้เขาสี่เทีย
แม่นสี่เที่ยมื้อวานนี่ล่ะ
สี่เทียกับมื้อวานนี่
แม่นแต่ว่างวดนี้ก็บ่แน่เดะนะ
งวดนี้ก็
อ่
<laughs> เดี๋ยว
ระวังเนาะ
า
ก็สิเบิ่
บ่แน่
สิเบิ่งอันนั้นอีกอยู่ก็สิตัดสินั่นอีกอยู่มาอีกรอบรุ่นน่ะอาจสิได้น้อยกว่านี้หรือ
ครับ
จ้า
อาจสิได้หลายกว่านี้เพราะว่าไปตัดดับตัดหยังอยู่
จ้า
งวดว่างหั้นเนาะมันดับมันดับแปดของแม่มันดับแปดดับทุกหลักเลยบนนะ
อืม
อืม
บัดนี้เลขแปดคนก็ดังเนาะเอ้าไผ
จ้าดังอีหลี
ไผสิอยู่ไผสิไปเนาะวะเอ้าเฮ็ดตามสูตรแล้วหั้นนะ
ล่างวิ่งวิ่งสองกับห้าบ่แม่
แม่น
วิ่งสองกับห้าอืม อันนี้ชุดล่างเนาะ
ครับ โอ้ยขาดเลยเนาะปีนี้ยังบ่หลุด
สิบ่ออก
อันซ่อนเนาะ
อันนั้นอยู่บ่
หืม
สิบ่ออกวันเกิดว่างหั้นวันที่สิบแปดมันยังบ่ทันได้ออกอันใดก็บ่ทันมันสิบ่ออกอายุอยู่บ่หกสิบสอง
อายุอายุแม่บ่ครับ
<laughs> แม่น
อืม
บ่แน่แหล้วสี่หกสองสี่
ครับ
บ่แน่คือกัน
สองหกอือ
จ้ะ
ชุดเตรียมนี่แม่ยังบ่เน้นเนาะแม่เนาะ
แม่น
ครับ
รออีกจักสองสามมื้อรอให้แม่ตัดก่อน
อืมครับ
จ้ะแต่ให้แม่มักแม่ก็มักสี่หกล่ะบุญ
บนสี่หกบ่ครับ
สี่หก
มักสี่หก
วงผมไปก่อนเนาะแม่เนาะ
อืม
บนบน ล่างนี่แม่
ล่างนี่มักห้าหนึ่ง
หาหนึ่ง
อืม
ติดเลขติดปีนี้ยังบ่หลุด สามตัวนี่เขามา จังหวัดแล้วก็แม่
สี่งวดปีนี้แต่ว่างวดนี้งวดที่ห้า
อ๋อสี่งวดผ่านไป
งวดที่ห้า
งวดนี้งวดที่ห้าเอา
งวดนี้งวดที่ห้า
ครับ
สี่หกสอง สี่สองหกน่ะบ่แน่เดะหั้นน่ะ งวดนี้
สี่สองหก
สี่สองหกบ่แน่
อืม
เพราะว่าแม่ว่าหลักหน่วยนี่สิเป็นหก
หก หกกับหนึ่ง
ครับ
จ้ะ
หลักหน่วยหกกับหนึ่งบนนะ
ยกให้จากบ้านนะครับ ชุดเต็มนะครับของแม่เพชร ปีนี้ยังไม่หลุด
อันนี้ชุดเต็มจ้ะ
ปีนี้ยังบ่หลุด
ชุดเต็มเลขคำนวณพี่น้อง
สามตัวเข้ามาสี่งวดติดโอ้เข้ามาสี่งวดแล้ว
บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ
งวดที่แล้วเข้า
อีกจักสอง
หนึ่ง
สาม
สามมื้อ
สอง
ตัว
จัง
หกคู่หกหางยางละหกคู่หก
สองตัวบนล่างจ้ะ
ตามชุดตัด
หางนะครับ
อันนี้แนวทางวันที่ สิบหก ธันวาคม หกแปดจ้ะพี่น้อง
แม่เพชร ปีนี้ยังไม่หลุดนะครับ
เอาไปทั้งนั้นนะ
แม่ก็พี่ได้แม่เล็กน้อยได้แม่
อืมเอา
ไปทั้งนั้นค่ะ
เอออันแม่มักตัวได้แม่งวดนี้แม่
มักสี่หกบนนะ
สี่หกบน
จ้ะ
งวดที่ผ่านมาเข้าตัวได้แม่
เข้าทั้งสองห้าเข้าทั้งสองสองเข้าทั้ง้
โอ ยพี่น้อง
สามตัวห้าสองสอง
งวดอ่ะแม่เพชรบ่ธรรมดาได้อครับแม่นเป็นแม่น
แม่เพชรนะครับ
ตามต่อนะครับเนี่ยชุดเต็มนะครับสุดสูตรคำนวณของแม่เพชรนะครับ
รอแม่เพชรสิตัด
เอาโอเคครับเอาแคปหน้าจอนะครับ
ทีหนึ่ง
นี่ชุดเต็มของแม่เพชรนะครับ งวดที่ผ่านมาห้าสองสองกับสองสองนะครับ
อันนี้จะเป็นแนวทางวันที่ สิบหก ธันวาคมหกแปดจ้ะพี่น้อง
เขาบนเขาล่างปีนี้ยังบ่หลุดนะครับ
เข้ามาแล้วสี่งวดจ้ะ อันนี้เลขคำนวณชุดเต็ม
โอเคครับแม่เพชร
เขาเจ้าว่าเลขหลายปานนั้นจักผู้ใดสิซื้อไหวล่ะซั้นมันบ่แม่นเลขเราฝันเนาะ
มันเป็นสูตรเนาะ
ครับ
ก็บ่แม่นเลขอื้อมันเป็นสูตรมันเป็นเลขเราฝัน
แม่เนาะมันเป็นสูตร มันเป็นสูตรเฮา
มันบ่แม่นเลขเรา อั่น ไปนั่งโองทรงเคียงอิหยังเอา
อืม
อันนี้เป็นเลขคำนวณเนาะแม่เนาะ
มันก็ได้หลายเลขคำนวณมันเป็น
ครับ
คำนวณ
สูตรคำนวณ
สด
เอาซ้ำนี่แหละแม่